สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อเกษตรอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในช่วงวันนี้สำหรับวันนี้เช้าวันจันทร์ที่ 18 กรกฎาคมขออภัยนะครับเช้าวันจันทร์ที่ 18 กันยายน 2566 เดี๋ยวพามาเกาะติดในส่วนของสถานการณ์ฝนต่อนะครับในช่วงเช้านี้ สำหรับเมื่อคืนนี้หลายพื้นที่ฝนตกหนักต่อเนื่อง บางพื้นที่ก็พอน้ำเริ่มจะลดก็เข้ามาเติมเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมนะครับอย่าลืมนะครับ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการทำคลิปรายงานอากาศ โดยการแจ้งข้อมูลในแต่ละพื้นที่ที่ท่านผู้ชมอยู่มาใต้คอมเมนต์นี้นะครับว่าสถานการณ์น้ำเป็นยังไงบ้างน้ำมากหรือน้ำน้อยนะครับจะได้เป็นข้อมูลแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเป็นข้อมูลเรียลไทม์จากพื้นที่แต่ละจังหวัดแต่ละอำเภอนะครับขอบคุณล่วงหน้าสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านที่ ให้ความกรุณาคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ในส่วนของการรายงานสภาพอากาศที่บริเวณโซนที่ท่านผู้ชมอยู่นะครับถ้าดูจากในส่วนของกลุ่มเมฆฝนในช่วงเช้านี้หลายพื้นที่ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะดูจากกลุ่มเมฆตอนนี้โซนภาคเหนือทางด้านตะวันตกนะครับภาคกลางบางส่วน และภาคตะวันออกนะครับรวมทั้งในส่วนของอีสานตอนบนนะครับมีกลุ่มเมฆฝนที่กำลังทยอยเข้ามาเติมฝนในช่วง เช้านี้นะครับเช่นเดียวกับในโซนของภาคใต้แถวนครศรีธรรมราชนะครับมีกลุ่มเมฆฝนปกคลุมอยู่ เมื่อดูภาพรวมเรดาร์นะครับดูในส่วนของเรดาร์ฝนนะครับ เรดาร์ฝนเช้านี้ก็จะเห็นนะครับว่าตามกลุ่ม เมฆฝนมีกลุ่มฝนนะครับมีกลุ่มฝนอยู่โซน แล้วก็ลำปางลำพูน รวมทั้งตากนะครับแพร่น่านอุตรดิตถ์บางส่วนนะครับลักษณะฝน ซึ่งเป็นฝนที่ตกต่อเนื่องมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้ยังคงต้องเฝ้าระวังด่วนในส่วนของกลุ่มฝน ที่ตกสะสมเป็นเวลานานทำให้เกิดน้ำท่วมได้ท่านผู้ชมแจ้งมานิดหนึ่งนะว่าสถานการณ์เป็นยังไงบ้าง ในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะภาคอีสานยังคงต้องเฝ้าระวังและ ต้องเตรียมตัว ต่อเนื่องในส่วนของภาคอีสานตอนบนนะครับกลุ่มฝนชุดใหญ่กำลังเคลื่อนตัวอยู่แถว บึงกาฬนะครับแถวบึงกาฬแถวอุดรธานีบางส่วนหนองคาย นครพนมสกลนครรวมทั้งกาฬสินธุ์บางส่วนนะครับเช่นเดียวกับอีสานใต้เมื่อคืนนี้ฝนหนักนะครับตอนนี้ยังค้างเหลืออยู่แถวมุกดาหารแถวอำนาจเจริญนะครับแถวบุรีรัมย์บางส่วน แถวโคราชนะครับแถวเพชรบูรณ์มีฝนแถวปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรานะครับพระนครศรีอยุธยาสระบุรีและที่กำลังหนักต่อเนื่องในช่วงเช้านี้น่าจะเป็นในส่วนภาคตะวันออกนะครับ ระยองจันทบุรีตราดนะครับน่าจะฝนเติมเข้ามาเรื่อยๆรวมทั้งชลบุรี นครนายกบางส่วนนะครับ ส่วนภาคใต้ฝนเริ่มซาไปแล้วในช่วงเช้านี้มีกลุ่มฝนกลุ่มเล็กๆอยู่แถวชุมพรนะครับนี่คือภาพรวมของกลุ่มฝนในเช้านี้ ยังคงต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่องตอนนี้มีประกาศจากหลายๆจังหวัดในเรื่องของการระบายน้ำออกจากเขื่อนนะครับ เนื่องจากว่าเขื่อนรับปริมาณน้ำเยอะพอสมควร ต้องมีการระบายออกเพื่อรักษาสมดุลของน้ำในเขื่อนครับท่านผู้ชมที่อยู่ในส่วนของท้ายเขื่อน ต้องรอติดตามสถานการณ์ประกาศจากทางแต่ละจังหวัดอย่างต่อเนื่องนะครับ อย่างเช่น นครสวรรค์ครับก็มีการระบายน้ำออกจากเขื่อน เช่นเดียวกับในส่วนของจังหวัดอุดรธานี จังหวัดกาฬสินธุ์ทางด้านภาคอีสานในหลายพื้นที่ที่มีน้ำเริ่มท่วมนะครับ ก็ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ดูในส่วนของ ฝนที่กำลังตกหนักในช่วงเช้านี้ โดยเช็คข้อมูลเรียลไทม์นะครับ อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมช่วยรายงานมานิดนึงสถานการณ์เป็นยังไงบ้าง เรามาเริ่มกันที่ภาคเหนือนะครับ ภาคเหนือตอนนี้อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ฝนตกหนักบางส่วนนะครับ อำเภอฮอดเชียงใหม่ฝนหนักเกือบทั้งอำเภอนะครับ อำเภอสบเมยแม่ฮ่องสอนอำเภอแม่เสรียงแม่ฮ่องสอนบางส่วนนะครับอำเภอดอยเต่าบางส่วนของเชียงใหม่นะครับอำเภอบ้านโฮ่งลำพูน อำเภอดอยหล่อเชียงใหม่อำเภอแม่วางเชียงใหม่อำเภอสันป่าตองเชียงใหม่ อำเภอสะเมิงนะครับเชียงใหม่ อำเภอเมืองเชียงใหม่มีฝนนะครับอำเภอสันกำแพง อำเภอสันทรายบางส่วน อำเภอแม่แตงเชียงใหม่บางส่วนนะครับอำเภอพร้าวบางส่วนมีกลุ่มฝนนะครับ เช่นเดียวกับอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางนะครับ อำเภอเมืองลำปาง อำเภอห้างฉัตร อำเภอเกาะคาอำเภอเสริมงาม อำเภอทุ่งหัวช้างลำพูนนะครับ อำเภอลี้ลำพูนอำเภอเถินลำปาง อำเภอสบปราบนะครับของลำปางอำเภอแม่ทะ อำเภอเมืองลำปางอำเภอแม่เมาะลำปางอำเภองาวลำปางนะครับมีกลุ่มฝนนะครับเช่นเดียวกับเชียงม่วนพะเยาบางส่วน อำเภอลองแพร่บางส่วนนะครับอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่บางส่วนอำเภอเด่นชัย อำเภอเมืองแพร่นะครับบางส่วนมีกลุ่มฝนนะครับวังชิ้นบางส่วนมีฝนนะครับเช่นเดียวกับศรีสัชนาลัยสุโขทัยบางส่วนมีฝน ทุ่งเสลี่ยมบางส่วนมีฝนนะครับเถินลำปางมีฝนเป็นบางส่วนนะครับ ดูทิศทางกลุ่มฝนกลุ่มนี้นิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ลักษณะค่อนข้างจะเคลื่อนตัวช้าๆไปด้านตะวันตกเฉียงเหนือนะครับอำเภอที่อยู่ถัดจากอำเภอที่พูดไปเมื่อกี้ทางด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เตรียมรับฝนชุดนี้นะครับเป็นฝนชุดใหญ่ที่ตกตั้งแต่เมื่อคืนนี้ ยังคงตกต่อเนื่องในช่วงเช้านี้นะครับต้องเฝ้าระวังในส่วนของน้ำท่วมที่เกิดจากการสะสมของฝนตกเป็นเวลานาน สำหรับท่านผู้ชมที่อยู่ในโซนพื้นที่ไหนอย่าลืมแจ้งข่าวมานะครับว่าสถานการณ์เป็นยังไงบ้าง ดูจากภาคเหนือตอนล่างเมื่อคืนนี้ฝนหนักนะครับหนักหลายพื้นที่สถานการณ์น้ำเป็นยังไงบ้างแจ้งมานิดนึงตอนนี้ช่วงเช้าฝนเริ่มที่จะ ซาไปแล้วนะครับ เมืองแพร่อำเภอวังชิ้นแพร่นะครับมีฝนตกนะครับ ไปดูในโซนอีสานนะครับท่านผู้ชมโซนอีสานเมื่อคืนนี้หนักตอนนี้เริ่มกระจายตัวออกไปด้านขอบๆนะครับ ตรวจเจอกลุ่มฝนอยู่โซนอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายอำเภอนายูงอุดรธานีนายูงพี่น้องที่อยู่นายูงก็น่าเป็นห่วงนะครับสำหรับอุดรธานีเนื่องจากว่าน้ำท่วมหลายพื้นที่แล้วยังมีน้ำมาเติมเรื่อยๆนะครับเฝ้าระวังในส่วนของน้ำท่วมนะครับปากชมเลยฝนหนักเชียงคานเลย อำเภอหล่มเก่าเพชรบูรณ์นะครับโซนนี้ อำเภอ เมืองเพชรบูรณ์บางส่วนเขาค้อเพชรบูรณ์บางส่วนอำเภอชนแดนเพชรบูรณ์บางส่วนอำเภอหนองไผ่บางส่วน อำเภอวิเชียรบุรีบางส่วนอำเภอศรีเทพ อำเภอบึงสามพัน อำเภอสูงเนินโคราชอำเภอสีคิ้วอำเภอปักธงชัยอำเภอปากช่อง อำเภอโพนพิสัยหนองคายอำเภอเฝ้าไร่บางส่วนอำเภอโซ่พิสัยบึงกาฬฝนหนักนะครับเมืองบึงกาฬฝนหนัก อำเภอปากคาดบึงกาฬอำเภอรัตนวาปีหนองคายโพนพิสัยหนองคาย เฝ้าไร่หนองคายเฝ้าระวังต่อเนื่องนะครับในโซนนี้ของจังหวัดบึงกาฬเนื่องจากว่าฝนตกหนักมาหลายรอบแล้วสะสมมาตลอดพี่น้องเกษตรกรหลายพื้นที่น้ำท่วมมากแล้วในส่วนของหนองบึงกาฬ ช่วยแจ้งข่าวมานิดนึงนะครับ เช่นเดียวกับอำเภอบ้านม่วงสกลนคร อำเภอวานรนิวาสบางส่วนอำเภอคำตะกร้าบางส่วนอำเภอเจริญศิลป์บางส่วน อำเภอบ้านดุงอุดรธานีบางส่วนบ้านดุงก็เช่นกันนะครับฝนตกเยอะนะครับในช่วงนี้เฝ้าระวังน้ำท่วม อำเภอพังโคนสกลนครอำเภอพันนานิคมสกลนครอำเภอเมือง อำเภอกุสุมาน อำเภอโพนนาแก้ว อำเภอโคกศรีสุพรรณอำเภอเต่างอยเฝ้าระวังนะครับฝนตกอำเภอปลาบากนครพนมอำเภอวังยาง อำเภอนาแก อำเภอเมืองมุกดาหารอำเภอนิคมคำสร้อยมุกดาหาร อำเภอหนองสูงมุกดาหาร เช่นเดียวกับ อำเภอเสนางนิคมอำนาจเจริญอำเภอเมืองอำนาจเจริญฝนตกหนักนะครับทั้งอำเภอเลยตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับเฝ้าระวังต่อเนื่องน้ำท่วมนะครับ โดยเฉพาะที่อยู่ในโซนริมฝั่ง ลำคลองห้วยหรือว่าแม่น้ำนะครับอำเภอปทุมราชวงศานะครับอำเภอพนาอำนาจเจริญอำเภอหัวตะพานอำเภอคำเขื่อนแก้วยโสธรอำเภอป่าติ้วยโสธรนะครับอำเภอเลิงนกทายโสธรบางส่วนนะครับ พนมดงรักสุรินทร์บางส่วนนะครับ อำเภอเมืองบุรีรัมย์บางส่วนมีฝนปล่อยๆคูเมืองบุรีรัมย์มีฝนบางส่วนนะครับ เช่นเดียวกับปักธงชัยนครราชสีมาอำเภอสูงเนินนครราชสีมา อำเภอสีคิ้วอำเภอปากช่องอำเภอวังน้ำเขียวนะครับ นี่คือในส่วนฝนรอบเช้านี้ในโซนภาคอีสานครับดูทิศทางกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับ ก็ค่อนข้างจะหยุดนิ่งเคลื่อนตัวจากทิศใต้ขึ้นด้านเหนือนะครับ ยังคงต้องเฝ้าระวังฝนที่อับมาเติมจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับสปป.ลาว ถ้าดูเรดาร์ของสกลนครนะครับจะเห็นกลุ่มฝนชุดใหญ่นะครับอยู่แถวหนองคายกับบึงกาฬนะครับ เป็นฝนตกหนักบ้านม่วงสกลนะครับตรงนี้โซ่พิสัยบึงกาฬนี่หนักเลยนะครับเช่นเดียวกับเมืองบึงกาฬอำเภอเมืองนะครับ เฝ้าไร่นะครับดูทิศทางของกลุ่มฝนกลุ่มนี้ เดี๋ยวดูทิศทางกลุ่มฝนนิดนึงนะครับท่านผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่ช่วยแจ้งมาได้นะครับว่าสถานการณ์เป็นยังไงบ้างแล้วน้ำท่วมลดหรือยังครับเนื่องจากว่ามีฝนมาเติมเรื่อยๆนะครับ ไปดูในส่วนของภาคกลางนะครับฝนเริ่มที่จะซาแล้วเมื่อคืนนี้ตกหนักนะครับภาคกลางเดี๋ยววันนี้บ่ายถึงค่ำก็มีมาอีกรอบ แต่ก็ยังตกอยู่ที่อำเภอเมืองสมุทรสาครนะมีฝนตกหนักมีฝนชุดหนึ่งอยู่โซนนู้นนะครับ และอำเภอสูงเนินโคราชนะครับนี่คือในส่วนของ เรดาร์ที่ภาคกลาง ชัยนาทจับได้นะครับแต่ภาคใต้ตอนนี้ช่วงเช้าฝนเริ่มหายไปแล้วนะครับวันนี้ เช่นเดียวกับภาคใต้ตอนล่างก็ไม่มีฝนแล้ว เป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงเช้านี้นะครับท่านผู้ชมนะครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการทำคลิปได้โดยการรายงานมานะครับในโซนนี้ท่านผู้ชมอยู่สถานการณ์น้ำเป็นยังไง ขอบคุณทุกท่านที่รายงานเข้ามาใต้คอมเมนต์นะครับขอบคุณข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยาสุดท้ายขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมมาตลอดนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ